ทุกคนค่ะเปิ้ลอยู่กันในบูธ LEAPMOTOR นะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นความเป็นรถไฟฟ้า รถไฟฟ้า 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 เยอะแยะมากมาย รวมไปถึงรถ REEV นะคะที่มีพลังงานเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณวิ่งได้กว่า พัน กิโลค่ะ คันเคียงข้างเปิ้ลนะคะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า อี วี เพียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ บี สิบ ซึ่งชาร์จ หนึ่ง ครั้งเนี่ย คุณสามารถวิ่งได้ไกล ห้าร้อยสิบหก กิโลเมตรนะคะ ซึ่งใครที่บอกว่ามองหารถยนต์ไฟฟ้าสำหรับครอบครัว ไปส่งลูกน้อย แล้วก็มันมีกรณีว่าบางโรงเรียนเนี่ยเขาไม่สตาร์ทรถยนต์ที่เป็นรถยนต์สันดาปแล้วนะคะ ใครที่มองหารถยนต์ไฟฟ้ามาที่นี่เลยสำหรับบูธ LEAPMOTOR และตอนนี้นะคะสำหรับ LEAPMOTOR เนี่ยเขามีชุดแต่งนะคะ Kinetic Model นะคะ เพียง หนึ่งร้อย ยูนิตสำหรับ ซี สิบ หน้าตาเป็นอย่างไร ราคาบอกเลยว่าว้าวมากๆ เดี๋ยวเบิ้ลพาไปดูกันนะคะว่ามันจะว้าวขนาดไหน ตอนนั้นเรามาดูคันเดิมๆของตัว ซี สิบ ซึ่งปกติเนี่ยไม่มีชุดแต่งเขาก็ดูดีอยู่แล้วท่านผู้ชม ด้วยความที่เขาเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเครื่องยนต์เครื่องยนต์จะไม่มีแล้ว แต่จะมีเป็น trunk นี่สำหรับจุของได้ด้วย คือไม่ต้องห่วงเรื่องการ maintenance ใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะว่ารถยนต์ไฟฟ้าสำหรับตัวที่เป็น ซี สิบ Limited Edition นะคะ ชุดนี้เป็นชุดแต่ง Kinetic Model มีเพียง หนึ่งร้อย ยูนิตเท่านั้น ตอนนี้เนื้อหอมมาก ๆ ค่ะทุกคน คันนี้เป็นสีขาวนะคะ และเปิดราคามาแล้วในราคาเพียง เก้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รีบเดินเข้ามาดูนะคะ ที่บูธของ LEAPMOTOR ในงาน Motor Expo นะคะ รวมถึงถ้าเกิดใครบอกว่าสนใจขับขี่ ก็สามารถมาลงจองคิว ขับขี่ test ได้กันได้ เลือกไปเลยค่ะ จะเอาเป็น บี สิบ ซี สิบ จะชุดตกแต่งหรือไม่ชุดตกแต่ง ก็มาเลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ที่ใช่สำหรับคุณเลยนะคะ ตามนี้ค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลพาไปเดินเล่นกันต่อ ในบูธว่าความน่าสนใจมีอะไรกันต่อค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับบูธ LEAPMOTOR ประเทศไทยของเรานะครับ ก็วันนี้ต้องบอกว่าเรามาพร้อมกับทีมงานนะครับ อลังการงานแสดง อันดับแรกเลยคือรถ REEV REEV ของตัว ซี สิบ ของเราก็คือสามารถที่จะขับเคลื่อนได้มีระยะทางมากกว่าพันกิโล เทคโนโลยีนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่คุณไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่ แต่เรามีเครื่องยนต์นะครับในการทำหน้าที่ในการปั่นไฟนะครับแล้วก็ชาร์จเข้าไปในตัวแบตเตอรี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งแรกนะครับที่เราอยากจะแนะนำนะครับ ถัดมานะครับที่เราเปิดตัวในวันนี้ด้วยก็คือในเรื่องของตัว Limited Edition นะครับเรามาทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว ซี สิบ Limited Edition หรือเป็น บี สิบ Limited Edition นะครับเราให้ชื่อว่า Kinetic นะครับเหนือสิ่งอื่นใดมางานในวันนี้นะครับแคมเปญนะครับต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าแคมเปญเนี่ยเรามีทั้งแคมเปญหลักนะครับแล้วก็แคมเปญสำหรับลูกค้ากลุ่มพระนครด้วยผมขออนุญาตขยายเพิ่มเติมก่อนละกันนะครับสำหรับแคมเปญหลักนะครับเราแบ่งเป็น สาม ทางเลือกสำหรับทางเลือกที่หนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่เมื่อท่านซื้อรถแล้วนะครับท่านก็จะได้ในเรื่องของตัวประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับได้ Wall Charge นะครับได้ในเรื่องของตัว Roadside Assistance นะการดูแลในเรื่องของประกันรถยนต์นะครับห้าปี หนึ่งแสนนะครับแล้วก็รวมถึงประกันแบตเตอรี่ แปด ปีแสนหกด้วย เพราะฉะนั้นเราก็มีแคมเปญที่ สอง ก็คือถ้าลูกค้าสนใจที่จะดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับลูกค้า สามสิบหก งวดด้วยนะครับและแคมเปญสุดท้ายนะครับก็คือแคมเปญที่เราช่วยผ่อน ห้าพัน บาทนะครับหกเดือนเลยนั้นลูกค้าคงต้องเลือกดูนะครับว่าแคมเปญไหนเหมาะสมกับตัวเรานะครับแล้วก็ลองเลือกใช้บริการดู ถ้าวันนี้คุณมาจองนะครับรถยนต์แล้วก็ออกรถยนต์ภายในสิ้นเดือนนี้นะครับเราจะมอบแพ็กเกจในเรื่องของการดูแลและบำรุงรักษา ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลมูลค่า สองหมื่น บาทให้กับลูกค้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเชิญชวนนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับไม่ว่าจะอยู่ทางบ้านนะครับหรือว่าท่านมาในบูธนะครับหรือมาในงาน Motor Expo แล้วมาเยี่ยมชมบูธของเราที่ บี ศูนย์ สี่ นะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับแล้วเราพบกันที่บูธ LEAPMOTOR ประเทศไทยครับขอบพระคุณครับ
คันนี้ห้ามพลาดค่ะสำหรับรถไซส์ที่เล็กลงจาก ซี สิบ ก็คือ บี สิบ นะคะ ที่เป็นชุดตกแต่งของ Kinetic สวยมากๆสำหรับสีนี้นะคะ สาวๆ ท่านไหนที่บอกว่าอยากได้รถไฟฟ้าต้องมาชม ซึ่งชุด Kinetic เนี่ยเขาก็จะเป็นการตกแต่งทำให้เขาดูเข้มขึ้น ดูเท่ขึ้น สปอร์ตกว่าเดิม แต่ถ้าเกิดใครชอบเดิมๆ ก็เลือกได้นะคะ ตัวมือจับเปิดปิดประตู ถ้าเกิดเราไม่ได้เปิดล็อกเปิดเนี่ย มันก็จะปิดซ่อนเป็นชิ้นเดียวกันเลยกับประตู สวยมาก ผู้หญิงต้องชอบ สาวสาวต้องชอบ สีขาวนวลตา ภายในไม่มีที่ติเลยดีไซน์สวยทั้งหมดองค์แอร์พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นรถไฟฟ้าอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยนะคะ พาดูรอบๆคัน ในส่วนของ บี สิบ ที่เป็นชุดแต่งนะคะ การเปิดประตูหลังนี่ทุกคนค่ะ ตรงปุ่มเขาดูล้ำนะ แล้วสัญลักษณ์ LEAPMOTOR เนี่ยก็เป็น ทรี ดี นูนๆออกมานี่กดตัวนี้คลิกเดียวปึ๊บ เขาค่อนข้างที่จะไม่หน่วงเลย เปิดได้ไวมากๆ อย่างที่บอกไปว่าภายในสีขาวดูสวย แอบดูไหมอ่ะหนึ่งสองสาม ฟรับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ชุดซ่อมยางแล้วก็ตัวชาร์จไฟฉุกเฉิน เออ สวยดี แล้วตัวม่านเนี่ยเป็นของดีด้วยนะ มันมันมันไม่ก้องแกงอ่ะทุกคน ตัวม่านบังสัมภาระเพราะว่าสำคัญนะ อ่ะ สุดท้าย รถไฮไลท์ภายในบูธของตัว LEAPMOTOR ใครที่บอกว่า อุ้ยไม่อยากยุ่งยากอยากได้รถที่แบบว่าเติมพลังงานเต็มไปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยากได้วิ่งไกลๆ คันนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ REEV คันนี้นะคะ ซึ่งเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะ คันนี้เนี่ยเดี๋ยวแอบดูข้างหน้าแป๊บนึงฟึบฟึบ ซี สิบ อ่าซึ่งเป็นไฮไลท์เลยว่าถ้าเกิดพลังงานเต็มเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย คุณสามารถวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโล ใครที่สนใจมองหารถยนต์ไฟฟ้า อยากได้รถยนต์ที่มีความ luxu อยากได้คันโตหน่อยก็เลือกไปเลยค่ะ LEAPMOTOR ซี สิบ หรือบอกว่าหนูอยากได้ไซส์เล็กลงหน่อยเป็น เอส ยู วี ก็เลือกไปเลยค่ะสำหรับ LEAPMOTOR บี สิบ นั่นเอง ในบูธ LEAPMOTOR ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รถหลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์ภายในงาน Motor Expo นี้นะคะ และใครนะคะได้รับชมนะคะทุกช่องทางของช่อง carswaii เรื่องรถที่ผู้หญิงก็อยากรู้ และยังไม่มีบัตรเข้าชม เพียงกดไลค์กดแชร์ capture หน้าจอมา ส่ง inbox มาหาเรานะคะ แจกไปเลย ฟรีสี่ใบนะคะ ยังไงก็รีบมาเดินกันในงาน Motor Expo นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด นะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เปิ้ลซาเรื่องรถที่ผู้หญิงก็อยากรู้มาชมกันเยอะๆนะ เดินทางปลอดภัยมาที่งานค่ะ บ๊ายบาย